วิน
น้องสาว
ฮาโลวีน
น้องวิน
ฮาโลวีนกลับบ้านลูกกลับมากินข้าวลูกเอ๊หายไปไหนนะ
อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยยากไปเนาะ ดินเยอะทราย อ้าวมัวแต่ทำงาน5 โมงกว่าแล้วนี่นายังไม่ได้ปล่อยน้องหมาออกไปวิ่งเล่นเลยเฮ้ยทำอะไรอยู่ลูกไปปล่อยน้องหมาออกจากคอกยายหน่อยไป
เฮ้ยยายนี่ใช้เราตลอดเลย น่าเบื่อจริงเลย ได้เวลาแล้วไปไป เปิดเลยนะเห็นตัวนะเอา1 2 3ไป ยายครับยายครับผมปล่อยน้องหมาเรียบร้อยนะครับ
ขอบใจมากนะลูกนะเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวค่อยเรียกมันกลับมากินข้าวลูกปล่อยมันวิ่งเล่นมั่งเราขังก็ทั้งวัน
งั้นผมขอไปขี่จักรยานเล่นนะครับ เป็นยังคู่ใจของฉัน โอเคขี่ไปเล่นละ
ไม่ใส่ไม่ได้ยาฆ่าหอยหอยกินหมดทั้งดอกทั้งลูกโอ้ยตายเป็นกรรมเลยเป็นไงแหละเต้าหอย เอ๊ะ มืดแล้วนี่นาทำงานจนลืมไปเลยได้เวลาให้อาหารน้องหมาแล้วนี่นา เอ้ยถึงเวลาให้ข้าวน้องหมาแล้วเฟิร์สไปเรียกน้องหมากลับมากินข้าวลูกไป
ครับยายได้ครับ เอ๊ะ ยายครับแม่ฮาโลวีนหายครับปกติมันจะมายืนรอตัวเลขเลยนะครับ
อ้าวเฟิร์ส แม่ฮาโลวีนหายเหรอลูกนี่ก็จะมืดแล้ว เอ๊ะปกติก็จะไม่ไปไหนไกลนี่นาถึงเวลาก็จะกลับมากินข้าว ไปถ้างั้นไปหามืดแล้วเนี่ยกลับมากินข้าวหายไปไหนนะ วิน
น้องสาว
ฮาโลวีน
น้องวิน
ฮาโลวีนกลับบ้านลูกกลับมากินข้าวลูกเอ๊ะหายไปไหนนะ
อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะหายไปไหนนะ ตั้งนานแล้วเรียกอยู่ไม่กลับ เสียงร้องก็ไม่ได้ยินเลย
อยู่ไหนเนี่ย เอ้ายายนั่นไงฮาโลวีน
เอาไหนลูกวีนอยู่ตรงไหนลูก เดี๋ยวไปดูพี่อยู่ตรงไหน เอ๊ะทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้วีนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ้าววีน ว่าทำไมไม่กลับบ้านโซ่มาอยู่ในระหว่างนี้เองลงมาเกี่ยวที่ปูนี่เองอ้าวเฟิร์สเมื่อตะกี้ปล่อยหมาเฟิร์สไม่ได้ถอดโซ่ให้น้องวีนเหรอลูก
ก็ผมนึกว่ามันจะไม่เป็นอะไรอะครับ
ไม่ได้นะลูกนะคราวหลังปล่อยหมาเราต้องถอดตวนถอดโซ่ออกก่อนลูก ถ้างั้นมันจะเกิดอันตรายกับน้องหมานะลูกมันวิ่งเล่นมันไปเกี่ยวไปติดกับกิ่งไม้มั่งเนี่ยดูเห็นไหมเหมือนเมื่อตะกี้เนี่ยนี่ดีนะที่หาแม่ฮาโลวีนเจอนะลูกนะถ้าหาไม่เจอแม่ฮาโลวีนอดข้าวตายแน่เลยไปฮาโลวีนกลับบ้านลูกไปกินน้ำกินข้าวไปลูกไปดูสิหอบจนตัวโยนเลยโอ้ลูก
ผมขอโทษครับยายคราวหน้าผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ
ไปถ้างั้นกลับเดี๋ยวพาแม่ฮาโลวีนกินข้าวกินน้ำหนุนไปแล้ว
เพื่อนๆจำไว้นะครับ เมื่อเราไปน้องหมาเนี่ย เราต้องถอดโซ่หรือถอดสายจูงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดเนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ต้นไม้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย